กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ
bgn Daily Quest
ภารกิจพอดแคสต์ประจำวันฟังแล้วได้ XP กับเช้าวันอังคารแบบนี้ในช่วงเกม Spotlight ครับผม คุณผู้ดูคุณผู้ฟังครับ เคยมี moment แบบนี้ไหมครับ เวลาเราคุยกับเพื่อนในกลุ่มเราแล้วจู่ๆเรากับเพื่อนคนหนึ่งก็พูดคำคำเดียวกันออกมา พร้อมๆกันโดยไม่ได้นัดหมาย และต้องรีบชี้หน้ากันแล้วพูดว่าจริง ถ้าคุณชอบความรู้สึกแบบนั้นที่เหมือนกับกระแสจิตสื่อถึงกันได้ วันนี้ผมมีบอร์ดเกมปาร์ตี้จากเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศอินโดนีเซียมาแนะนำครับ เกมนี้ชื่อว่า jinxO จริงๆมันออกเสียงว่า Jinx XO แหละ แต่ว่าพอมันรวบคำก็เป็น jinxO นะครับผมตอนแรกที่เห็นชื่อนี้ก็นึกว่าเป็นเกมแบบ XO แบบวางหมากเครียดๆเนาะแต่ที่ไหนได้ครับ นี่มันคือปาร์ตี้เกมที่เล่นได้ถึง 7 คน และก็จะเป็นเกมที่พิสูจน์ว่าใครในวงนะที่รู้ใจคุณที่สุดนะครับ ใครที่กำลังหาเกมเล่นกันแบบกลุ่มเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆนะครับ เตรียมจดชื่อเกมนี้ไว้ใน list ได้เลยครับ เพราะมันวายป่วงแน่นอน อ่ะมาดูกติกาความปั่นของ jinxO กันนะครับ เกมนี้ออกแบบโดยค่าย Table Toys Game นะครับ เล่นได้ตั้งแต่ 4-7 คนเนาะอุปกรณ์หลักๆเลยก็มีกระดานส่วนตัวที่เราเขียนคำตอบลงไปได้ วิธีการเล่นก็ง่ายมากๆครับ ในแต่ละรอบเนี่ยจะมีการเปิดหัวข้อขึ้นมาครับ เช่น เหตุผลที่ทำให้คนเลิกกันหรือเจ้าหญิงดิสนีย์หน้าที่ของเราก็คือเขียนคำตอบลงไปในกระดานของตัวเอง 1คำถาม3คำตอบ ฟังดูเหมือนเกมทายคำทั่วไปใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่เลยครับ ที่เด็ดมันอยู่ที่ระบบการให้คะแนนครับ เป้าหมายของเราคือต้องใจตรงกับเพื่อนนะครับ ถ้าคำตอบของเราไปซ้ำกับเพื่อนหลายคนอันเนี้ยเราจะได้คะแนนปกติ ซึ่งก็วงกลมล้อมรอบไป แต่ถ้าคำตอบของเราไปซ้ำกับเพื่อนแค่คนเดียว อันนี้เรียกว่าใจตรงกันสื่อใจถึงกันได้ อันนี้แหละครับเราจะเรียกว่า jinx เราจะได้คะแนนโบนัสพิเศษระบายที่ดาว ที่เจ๋งก็คือในกระดานของเรามันจะมีตารางเหมือนกับบิงโกด้วยนะครับ ถ้าเราสามารถทำคำตอบตรงกับเพื่อนได้เรียงเป็นแถวแนวตั้งหรือแนวนอนเนี่ยเราก็จะได้คะแนนบิงโกเพิ่มไปอีก ดังนั้นมันไม่ใช่แค่ตอบให้ถูกใจเพื่อนเว้ย แต่ต้องลุ้นให้เพื่อนตอบตรงกับช่องที่เราต้องการจะบิงโกด้วยถึงจะได้คะแนนเยอะ ความรู้สึกหลังเล่นเกมนี้แล้วกันนะครับคำเดียวเลยก็คือเจ็บคอเสียงหลงนะครับผม จังหวะที่พีคที่สุดของเกมก็คือตอนที่เฉลยคำตอบทีละคน แล้วสมมุติหัวข้อคือสิ่งที่อยู่ในตู้เย็น แล้วเราตอบว่าน้ำเปล่า เพื่อนในวงก็คงจะตอบเหมือนกัน อันนี้ก็ได้คะแนนกันไปแบบงั้นๆนะครับ แต่ว่าพอมีบางคนตอบอะไรแปลกๆขึ้นมา เช่น ครีมทาหน้า และปรากฏว่ามีเพื่อนอีกคนนึงกรี๊ดลั่นขึ้นมาเพราะตอบเหมือนกันเป๊ะแค่2คนเนี่ยวินาทีนั้นแหละครับคือ magic moment ของเกมนี้ครับเพื่อนจะมองตากันแบบเฮียรู้ได้ไงวะมันคือความฟินของการเจอเนื้อคู่ทางความคิดครับและอีกมุมหนึ่งที่สนุกก็คือความบ้งครับบางทีเราอาจจะมั่นใจว่าเวลาตอบคำตอบนี้ไปอ่ะเดี๋ยวต้องมีเพื่อนอ่ะตอบคำตอบเหมือนกันกับเราแน่ๆสรุปเพื่อนหักหลังไปตอบอย่างอื่นเราก็นั่งเหงาแล้วก็ กาหัวข้อนั้นทิ้งไป มันเป็นเกมที่สร้างทั้งบทสนทนาได้ดีมาก แล้วก็เล่นจบแล้วมักจะมีการคุยต่อกันยาวๆว่าทำไมมึงถึงตอบแบบนี้ทำไมมึงถึงตอบแบบนั้นวะ มาสรุปจุดเด่นจุดด้อยของเกม jinxO กันดีกว่านะครับ จุดเด่นเนี่ยคือรองรับคนเยอะครับ เรียกว่าเล่นได้ถึง 7 คน ซึ่งหาได้ยากในตลาดเกมปาร์ตี้ส่วนใหญ่ที่มักจะได้ประมาณ 4 5 6 คน 2 ครับ mechanic ใจตรงกันที่มี layer ปกติเกมแนวนี้คือแค่เหมือนกันก็จะได้คะแนน แต่เกมนี้มีรางวัลสำหรับความเหมือนที่พิเศษครับ match แค่คนเดียวก็คือ jinx นั่นเองทำให้เราเนี่ยต้องคิดซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดนึง ไม่ใช่แค่ตอบโหลโหล mass mass ทั่วๆไป 3 คือเรื่องบิงโก combo ครับ การที่มีบิงโกเข้ามาเกี่ยวข้องในเกมนี้ทำให้ตอนเฉลยเราต้องลุ้น 2 ต่อเลยเว้ย มันสนุกตื่นเต้นกว่าเกมเขียนคำตอบทั่วไปครับ มีจุดเด่นแล้วก็ต้องมีจุดด้อยเนาะจุดด้อยคือเกมนี้ต้องใช้ภาษาการ์ดโจทย์เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ แต่เราก็ปิดจุดด้อยข้อนี้แล้วด้วยการแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว โดยมินบุ๊กและ bgn จุดด้อยข้อที่ 2 ครับไม่เหมาะกับคนน้อยเนาะเกมนี้มันต้องเล่นคนเยอะหน่อย4คนขึ้นไปถึงจะสนุก ถ้าคนน้อยโอกาสที่ match ไม่ตรงเดาง่ายไปหรือว่ากล่อยมันก็อาจจะกล่อยได้ สรุปแล้ว jinxO เหมาะกับใคร ชัดเจนครับเหมาะกับสายปาร์ตี้ ใครที่มีแก๊งเพื่อนสนิท กลุ่มเพื่อนที่ทำงาน หรือว่าครอบครัวใหญ่ที่ชอบเล่นเกมทายใจ เกมวัดใจความสนิท เกมนี้คือเครื่องมือละลายพฤติกรรมชั้นดีเลยครับ ถ้าคุณเบื่อเกมแนว bluffing หลอกกันหน้าตาย และอยากหันมาเล่นเกมแนวเชื่อมความสัมพันธ์ เอ้ยหรือทำลายนะ อันนี้ไม่รู้นะ เกมนี้คือคำตอบครับอ่ะและนี่คือทั้งหมดของรีวิว jinxO ครับบอร์ดเกมกล่องเหลืองสุดปั่นจากอินโดนีเซียครับ ลองไปหามาเล่นกันดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าเพื่อนคนไหนคือ soulmate ที่แท้จริงของคุณวันนี้เวลาหมดแล้วครับ พรุ่งนี้วันพุธห้ามพลาดนะครับ เราจะเข้าสู่ช่วงสาระกันบ้างและนิดนึงที่ขอสาระนิดนึง mechanic ครับพรุ่งนี้พูดเรื่อง mechanic เราจะมาดูกันว่ามีเปิลที่เราเรียกกันเนี่ยไอ้รูปร่างเล็กๆตัวเหมือนคนเนี่ยตกลงมันคือตัวอะไรกันแน่ และทำไมต้องชื่อมีเปิลพรุ่งนี้มาคำตอบกัน วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน จะไปชวนเพื่อนเล่น jinxO ต่ออยากรู้เหมือนกันว่าจะใจตรงกันกับใครบ้างไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง bgn squad ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ลงเราจะได้แจ้งเตือนได้รู้ก่อนใคร มาดูพร้อมๆกันแบบนี้สนุกกว่า ขอบคุณครับ